ครับคลิปนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องปาฏิหาริย์พระหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ของหมวดดอน ที่หมวดดอนแขวนไปกู้กับระเบิดที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
อันนี้ไปหมวดดอนทำอะไรไปหลังจากอัดคลิปนี้แล้วต้องลงไปไหนครับ
ตอนนี้ก็ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ครับ
ก็มีเรื่องเล่าประสบการณ์มา เล่าสู่ใน ให้ฟังในด้านของ วัตถุมงคลปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ทิมครับ ที่ ศรัทธาแล้วก็บูชาแล้วก็นำติดตัว ในการปฏิบัติงานหรือปฏิบัติหน้าที่ตลอดมาครับ
นี่พกไปชุดนี้ไปเลย
ก็อันนี้ประมาณครึ่งหนึ่งครับ
เดี๋ยวก่อน
แต่มีเยอะกว่านี้ครับ
นี่ ตอนออกปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเยอะกว่านี้อีกเหรอ
เยอะกว่านี้ครับ
ตอนแขวนพระไปออกไปที่ น่าจะเป็น100 องค์อันนี้ครึ่งเดียว
น่าจะหลักร้อยครับครับครับหนักกว่าเสื้อเกราะครับ
หลักร้อย หนักกว่าเสื้อเกราะ
ครับก็
อันไหนมั่นกว่าอันไหนมั่นใจมากกว่ากันระหว่างเสื้อเกราะกับอันนี้ หรือขาดไม่ได้สักอย่าง
อันขาดไม่ได้สักอย่างครับถ้า
ระหว่างเสื้อเกราะก็ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้
พระก็ขาดไม่ได้
ถ้าลืมพระจะต้องกลับมาเอาก่อนครับ
เสื้อเกราะถ้าลืมพระต้องกลับไปเอา
ครับ
เพื่อนทหารที่ลงไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ยแขวนอย่างนี้ทุกคนไหม
ก็แล้วแต่
แล้วแต่หาได้
หาได้ครับ
ทำไมเลือกหลวงปู่ทิมเป็นหลักลงไปปฏิบัติหน้าที่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ด้วยการที่ตัวเองได้สัมผัสกับหลวงปู่มานะครับ
ครับ
แล้วก็ใช้มาแล้วก็สัมผัสได้รู้สึกได้เพราะว่าเคย
ครับ
ขอบารมีหลวงปู่ทิมให้ช่วยหลายครั้งครับ
หลายครั้ง
ครับหลายครั้งแล้วก็ประสบความสำเร็จ ภารกิจก็สำเร็จครับ
หมวดกู้กับระเบิดมากี่ลูก
ก็ ส่วนมากก็ไปแบบปฏิบัติงานตามปกติครับ
เคยกู้ไหม
ก็ไม่ได้เป็นจริงเป็นจังสักเท่าไหร่ครับ
เพราะอะไร เขาจะทำลายก่อน
ทำลายก่อนครับ
อ๋อวิธีการเพื่อปลอดภัยก็คือไม่กู้
ครับไม่กู้ครับ
จะยิงทิ้งอย่ายิงกับระเบิดหรือย้ายไปจุดที่ปลอดภัย
ก็ แล้วแต่วิธีการทำให้ปลอดภัยครับ
ครับ
ครับ
การกู้กับระเบิดนี่ส่วนใหญ่ถ้าอยู่ในจังในนั้นในพื้นที่ที่ทำลายได้จะทำลาย
ครับผม
ปลอดภัยมากกว่ากู้ใช่ไหมครับ
ทำลายปลอดภัยมากกว่ากู้ครับแต่ทีนี้ต้องดูสถานการณ์เคส ABC
ครับ
ครับอยู่ใกล้บ้านเรือนหรือว่าสิ่งสำคัญไหม ครับเร่งด่วนไม่เร่งด่วน
ครับ
อันนี้ก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจครับว่า เรามีสติ มีพระ
แฟนพระเยอะๆอย่างนี้องค์ไหนช่วย
ครับ
ถามจริงๆว่าองค์ไหนหรือต้องช่วยสักองค์หนึ่ง
ก็อันนี้เป็นของหลวงปู่ทิม ปลุกเสกทุกองค์ครับ
ทุกองค์ ทุกองค์
ครับแล้วก็มีเสด็จเตี่ยครับ
กรมหลวงชุมพร
กรมหลวงชุมพรแล้วก็
ที่ทหารเรือต้องแขวนทุกคน
ครับ แล้วก็พระเจ้าตากสินมหาราช
ครับ
ครับ
<laughs> วิ่งไหวไหมเนี่ยเวลาออกสนามจะทำจริง
ใน ทหารเราจะต้องมีเครื่องสนามที่หนักร่างกายเราจะต้องฟิต
ฟิต ครับ
ครับ พร้อมเสมอครับ
แฟนพระออกไปถึง2 กิโลไหม
น่าจะถึงครับน่าจะเกินด้วยครับ
น่าจะเกินด้วย
เกิน2 กิโล
ถ้าวันไหน
เพราะว่าจะ
ถ้าระหว่างออกปฏิบัติที่นี้ถ้าคนจะตรวจจะเช็คหมดเลยอาวุธเครื่องแบบเสร็จแล้วพระ หรือเอาพระขึ้นคอก่อนเลย
ไหว้พระก่อนครับ
ไหว้พระก่อน
ไหว้พระก่อนแล้วก็เอาพระคืนคอแล้วก็แต่งเครื่องแบบ
ครับ
แล้วก็สำรวจความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งครับ
ครับ
ถึงจะออก
ถามหัวหน้าหน่วยนี้หนักกว่าฝากหนักกว่าหมวดไหม
แล้วแต่ครับแล้วแต่ครับพอกันครับ
พอกันแล้วพอกัน พอกัน
ครับแต่ว่าก็ เป็นสิ่งที่ดีครับคือ ไม่ประมาทครับไม่ประมาทยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ
ครับ หมวดหนึ่งชุดปฏิบัติการเนี่ยมีทหารออกไปทำงานกี่คน
อย่าง
อย่างชุดของ
ชุดของผมนี่ก็6 นายครับ
6 นาย
ครับ
พระชุดปฏิบัติการ6 นายมีพระไปร่วมปฏิบัติการกี่องค์
ก็ส่วนมากก็จะเป็น
ถึงพันไหม
หัวหน้าชุดพาไปเยอะกว่าลูกน้อง
<laughs> หัวหน้าชุด
ครับเพราะว่าจะต้องคุ้มครองลูกน้องด้วยครับ
พระต้องคุมน้องลูกน้องด้วย
ครับ
ถ้า6 นายคนละ100ก็600ของหมวดนี้ประมาณ100ได้ไหม100 องค์ได้ไหม
ประมาณ 100 กว่าองค์
100 กว่าองค์ นะ <laughs> แล้วแต่เวลาพระนี่แล้วแต่ใครจะศรัทธาไหมครับหมวด
แล้วแต่ความเชื่อครับ
ครับ
แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธา
ครับ
ศรัทธามีบารมีเกิดครับ
ครับอย่างหลวงปู่ทิมเนี่ยที่หมวดได้สัมผัสประสบการณ์ปาฏิหาริย์เลยเนี่ยอะไร
ก็ หลายครั้งครับหลายครั้ง
ครั้งใหญ่ๆหรือครั้งที่ต้องเล่าหรือมาโม้ให้ผมฟังหรือโม้ให้คนดูเนี่ยเฮ้ยเล่าแล้วโอ้โหมันเจอ
ตอนแรกไม่เชื่อครับไม่เชื่อตอนแรกเพราะว่าไป
ครับ
ได้มาจากหลวงพ่อ
ครับ
แล้วหลวงพ่อก็ หยิบมาให้ตอนนั้นก็รู้สึกว่า10
ครับ
องค์ครับเป็นพระของหลวงปู่ทิม10 องค์แต่เป็นคนละพิมพ์
ครับ ครับ
ทีนี้เอาไปให้ สายเซียนดู เขาบอกว่าเก๊
ครับ
ก็เลยน้อยใจว่าเอ้ยพระหลวงพ่อให้มามันจะเก๊ได้ยังไง
ลบ ครับ
ก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่า พระเก๊พระแท้มันคืออะไร
ครับ
ก็เลยต้องศึกษา
ครับ
จนรู้ที่ไปที่มาแล้วว่าพระเก๊กับพระแท้เนี่ย
ครับ
เขาพูดเองครับ พระแท้ เราก็เลยอยากจะลองว่าพระแท้มันเป็นยังไงก็เลยขอบารมีของหลวงปู่
ครับ ครับ
ว่าช่วยแสดง อภินิหารครับหรือสิ่งที่เรามองไม่เห็น
ครับ
ให้ได้ชม ไม่ได้ เกิดจากความว่าอยากจะลบหลู่หรือทดลอง
ครับ
แต่ขอชมบารมี
ครับ
ซึ่งก็ได้ทดลองครั้งแรกเลยก็คือ ขอหวย
ขอ
ขอหวย
<laughs> ตามภาษาบ้านๆเลย
ครับ
ขอหวยเลย
ขอหวยเลยครับ
โดนกี่ตัวหรือโดนกี่ใบ
เอา
หรือสองตัว
น้ำแดง ขอเลยพายกุมาร โดน3ตัวตรงแล้วก็2ตัวท้ายเลยครับ ก็ได้หลายหมื่นบาท
โอ้โห3ตัวตรงได้กี่งวด
ก็ รู้สึกว่าจะ ได้อยู่10 กว่างวด
เฮ้อ
แล้วก็กลัวครับแล้วก็ไม่กล้าขอ
กลัวได้อีก
กลัวว่ามันทำไมถูกเยอะจังถูกบ่อยจังอะไรประมาณนี้
ครับ ครับ โอเคประสบการณ์ด้านอื่นๆมีไหม
ก็ส่วนมากก็จะเป็นแคล้วคลาดปลอดภัยครับแคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ
ก็ครอบครัวก็สุขสบายดีอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาเจริญรุ่งเรือง
ครับ
ครับเกี่ยวกับหลวงปู่ทิมนะครับ
ครับ
จะดีครับถ้าเป็นพระแท้จะดีทุกอย่างเลยครับ
นี่ก่อนอันนี้
แต่ต้องยึดมั่นในความดี
มีอันนี้มีอะไรบ้างที่คุยได้เนี่ยมีทุกอย่างหลวงปู่ทิมหมด
ก็ เสมาครับเสมา
เหรียญ
เนื้อเงินลงยา
ครับ อันนี้เหรียญองค์
นี่คุณแผน
พระคุณแผนหลวงปู่ทิม
นี่ตะกรุดพ่อผงพาย
พ่อโขนพาย
ตะกรุดใต้น้ำครับอันนี้ก็เป็นตะกรุดใต้น้ำ
ครับ ครับ
ทอดน้ำมันงาพระเจ้าตาก
ครับ
เหรียญเจริญพร
ตอนอยู่พื้นที่ต้องแขวนนอนไหม
ตอนนอนไม่แขวนครับ
ตอนนอนไม่แขวน
ถอดไว้ บนหัวที่นอน
ครับ
ครับสวดมนต์ไหว้พระนอน
ครับ เพื่อนทหารคนอื่นเขาเอาอะไรไปบ้างหรือพระท้องถิ่น
เขาก็มีครับเขาก็มีแล้วแต่ใครหาได้ครับ
แล้วแต่ของเขา แล้วแต่หาให้ได้
ครับแล้วใครหาได้
ตอนนอนมาส่องพระกันไหมเป็นการผ่อนคลายไหมระหว่าง
ก็ มีช่วงเวลาผ่อนคลายก็จะเอาพระของแต่ละคนมานั่งส่องกัน
มาสร้างท้องกัน
ครับเพื่อเป็นการผ่อนคลาย
ครับ
ว่ามีพระอะไรกันบ้าง
ครับ
ได้มาจากไหนอะไรยังไง
ครับ เพื่อนที่ถูกเหตุละแรงสุดอะไรเป็นอะไรที่นั่น
หมายถึง
ในหน่วยที่กู้ระเบิด
ก็ ถ้าประสบเหตุแรงสุดก็เสียชีวิตครับครับ
เสียชีวิตมีพรรคพวกไหมมีไหม
ก็มีครับ
มี
เสียชีวิต
ทำไมถึงอาสาสมัครลงไป หลายคนบอกว่าไปตายไม่เอา ทำไมถึงแบบหลายคนแบบ ไม่เลือกที่จะไปแต่หมดเลือกที่จะไป
มันเป็น หน้าที่ ที่เสี่ยง
ครับ
ที่ไม่มีใครเดินเข้าไปหา
ครับ
พอได้ยินคำว่า วัตถุระเบิดทุกคนจะเดินออกมา
ครับ ครับ
แต่จะมีเจ้าหน้าที่อยู่หน่วยหนึ่งที่ต้องเดินเข้าหา
ครับ
ครับเพื่อทำให้ปลอดภัย
ครับ
ครับ ปลอดภัยต่อทรัพย์สินปลอดภัยต่อชีวิต
ครับ
นี่แหละคือพวกเขาที่ต้องเดินเข้าหาวัตถุระเบิด ครับ
แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับผม